สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor ครับผม วันนี้รีวิว 30 แรงครับ สีสันเดิมๆครับผม อุปกรณ์มีแต่ด้านหลังครับผม เป็นผานห้าตราช้างครับผม จดทะเบียนปี 54 ครับ สีสันเดิมๆ ยางหน้าไม่สวยนะครับ ยางหลังสวยๆครับผม ยางหลังเปลี่ยนใหม่แล้ว อันหลังตราช้างใบเต็มๆครับ ผานห้า รถเครื่องเดิมครับผม รถไม่เคยตัดท่อนครับ ซีลล้อหลังสองฝั่งยังไม่เคยเปิดไม่เคยแกะครับผม เครื่องเดิมๆครับ รอยมาร์กจากโรงงานยังเหลือครับ ยังดีครับผม เครื่องนิ่มๆครับผม ไม่เขกไม่ไอครับ ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ